สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Alien Workshop Mystery ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงอวกาศแห่งความลี้ลับ ไขปริศนาที่โลกไม่เคยได้รู้ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าตื่นตะลึง และท้าทายทุกความเชื่อเกี่ยวกับโบราณสถานอันยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลก นั่นคือโบโรพุทโธ หรือโบโรบูดูร์ มหาเจดีย์พุทธที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาสถาน แต่เป็นเหมือนประตูมิติ ที่ซ่อนความลับระดับจักรวาลเอาไว้ เบื้องหลังความงามอันวิจิตรของสถาปัตยกรรมหินทรายนี้ มีเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว การสื่อสารกับจักรวาล และเทคโนโลยีโบราณที่ก้าวล้ำเกินจินตนาการ ซ่อนอยู่ ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับชะตากรรมของมนุษยชาติในปัจจุบัน และอนาคตที่เรากำลังก้าวไปถึง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจหลักฐานคำบอกเล่า และทฤษฎีที่น่าทึ่ง ซึ่งจะทำให้คุณต้องตั้งคำถามใหม่กับทุกสิ่งที่เคยรู้มา เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และต้นกำเนิดของอารยธรรมมนุษย์ มาครับ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะการเดินทางสู่ความจริงอันโบโรบูดูร์ มหาเจดีย์ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ทางศาสนา แต่คือสุดยอดความลี้ลับ ที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ยังต้องปวดหัว การก่อสร้างเมื่อประมาณศตวรรษที่ 9 ด้วยหินภูเขาไฟกว่า 2 ล้านก้อน โดยปราศจากปูนซีเมนต์ แต่กลับยืนหยัดผ่านกาลเวลามานับพันปีได้อย่างน่าอัศจรรย์ นี่คือความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมที่ยากจะหาคำตอบ แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น คือภาพแกะสลักนับพันชิ้นที่เรียงรายอยู่บนผนังของเจดีย์ซึ่งไม่ได้เล่าเรื่องราวทางพุทธศาสนาเพียงอย่างเดียว หากแต่มีบางภาพที่ดูเหมือนจะหลุดโลก